สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคำเป้าเช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มแอดหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยในวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับฟุตบอลลีกเล็กๆยังคงลงเล่นให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันนะครับเริ่มกันที่ตีหนึ่งครึ่งครับฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับเจ็ดครับเซนต์จอห์นสโตนพบสิบเอ็ดอาเบอร์ดีนนะครับ เปิดฤดูกาลมาสามเกมครับเซนต์จอห์นสโตนชนะเสมอแพ้อย่างละหนึ่งนะครับส่วนอาเบอร์ดีนเพิ่งลงเล่นไปนัดเดียวนะก็แพ้เรนเจอร์สของสตีเวนเจอราร์ดไป ศูนย์หนึ่ง ครับ head to head ห้าเกมหลังสุดอาเบอร์ดีนเป็นรองเล็กๆครับชนะครั้งเดียวเสมอสองและแพ้เซนต์จอห์นสโตนไปสองนัดนะครับตัวผู้เล่นครับเซนต์จอห์นสโตนวันนี้ใช้เลียมกอร์ดอนอลิสแตร์แมคคานและไมเคิลโอฮาโลแรนนะครับส่วนอาเบอร์ดีนมีสกอตต์แมคเคนนาเลวิสเฟอร์กูสันและบรูซอันเดอร์สันนะครับคู่ที่เซนต์จอห์นสโตนบังคับชนะ หนึ่งสกอร์หรือสกอร์อะไรก็ตามแฟนๆเฮลั่นๆเลยพร้อมสามแต้มแต่ถ้าเสมอตัวชาครึ่งซีก ซึ่งดูแล้วความสูสีมันเยอะเหลือเกินนะคู่นี้จะได้มองว่าโอกาสออกเสมอสูงมากอเบอร์ดีนเพิ่งเล่นไปเกมเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นความสดเนี่ยน่าจะเหนือกว่าทางเซนต์จอห์นสโตนชัดเจนวันนี้บุกมาไม่น่าแพ้เป็นอย่างน้อยนะเผลอๆมีเซอร์ไพรส์ชนะเก็บสามแต้มเต็มด้วยครับมองทีมเยือนแล้วกันนะอเบอร์ดีนครับตีสองสิบห้านาทีครับฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีเพลย์ออฟนัดชิงชนะเลิศในเลกที่สองนะนี่คือเกมที่สองแล้วนะสเปเซียครับพบกับโฟรซิโนเน่นะคู่นี้นัดแรกเนี่ยสเปเซียเฉือนมาก่อนได้ในบ้านของโฟรซิโนเน่ หนึ่งศูนย์ นะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นงานยากของโฟรซิโนเน่ในการมาเยือนสเปเซียคู่นี้ใครชนะรวมสองนัดเนี่ยเลื่อนชั้นสู่กัลโช่เซเรียอาทันทีเลยนะครับดูสเปเซียครับวันนี้ใช้ซาบาดอร์เฟเรครับมาเตโอริชชี่และอังเดรกาลาบินอฟครับส่วนโฟรซิโนเน่มีลอเรนซ์อาริลาโดครับลูก้าปากานินีและเฟเดริโกเดโอนิซีนะครับคู่นี้สเปเซียบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้ครับแฟนๆเฮเลยแล้วพวกเขาจะเลื่อนชั้นสู่เซเรียอาทันทีครับแต่ถ้าเสมอตัวชาครึ่งซีกเออซึ่งพวกเขาเลื่อนชั้นแต่แฟนๆตัวชาครึ่งซีกนะเออเพราะนั้นดูแล้ว เจ๊ดำดูฟอร์มเนี่ยนะดูแล้วสเปเซียดูดีกว่าโฟรซิโนเน่แถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยมีสกอร์ตุนหนึ่งประตูวันนี้ยืนพื้นที่ไม่แพ้ไว้ก่อนดีไม่ดีเนี่ยโฟรซิโนเน่บุกสุ่มสี่สุ่มห้ามาเจอสเปเซียโต้กลับนี้เสร็จเอาง่ายๆเลยนะครับวันนี้มองเจ้าถิ่นครับสกอร์เดียวก็เพียงพอสเปเซียครับ ปิดท้ายตีสามตรงนะครับฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปนนะครับก็จะเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศเพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่ลาลิกาสเปนนะครับนี่คือเกมแรกนะตีสามตรงนะครับอันดับหกเอลเช่ครับพบอันดับห้ากิโรนานะครับเอลเช่นี่รอบรองชนะเลิศเอาชนะเรอัลซาราโกซามา หนึ่งศูนย์ นะผลรวมสองนัดนะเช่นเดียวกับกิโรนาครับก็เอาชนะอาร์เมเรียมา สามหนึ่ง จากผลรวมสองนัดแต่สองนัดในฤดูกาลนี้ที่เจอกันในฤดูกาลปกติเนี่ยกิโรนาแพ้เอลเช่ทั้งสองเกมเลยนะครับดูเอลเช่ครับวันนี้ใช้กอนซาโลเบดูครับอีบันชานเชสและศูนย์หน้าตัวเก่านีโน่ในวัยสี่สิบปียังเฉียบขาดอยู่นะส่วนคิโรนาครับมีคนเป้ครับอเล็กซ์กราเนลแล้วก็คริสเตียนซาตูอานี่ครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะดำย้อนสถิติไปดูเนี่ยเอลเช่ทำได้ดีกว่าคิโรนาเสมอเลยนะเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วเล่นในบ้านพวกเขาไม่น่าถึงแพ้นะถ้าเสมอไหนเสมอกันแบบนี้ยืนพื้น ลุ้นเจ้าถิ่นดีกว่านะครับ ประตูเดียวนี่แฟนๆเฮลั่นเลยครับ มองไปที่เอลเช่ครับ สรุป สาม ทีมเจ๊ดำคลำเป้านะครับ คืนพฤหัสแบบนี้นะอาบดีน สเปเซีย และเอลเช่นะครับ ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เราไปถึงกลุ่มแลนหน้าจอแอดไปได้เลยนะ วันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้ว สวัสดีครับ